แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดมีสินค้าเข้ามาอัปเดตเพิ่มเติมสต็อกนะครับจะเป็นสินค้าอะไรเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับเมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะครับก็จะได้พบกับมีดคารัมบิตนะครับตัวนี้นะครับเป็นมีดคารัมบิตของ FOX นะครับตัวนี้เป็นงานสำเนานะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นงานสำเนาก็สวยงามเลยครับเป็นมีดคารัมบิตขนาดกำลังพอดีมือนะครับอยู่ในหนึ่งฝ่ามือเลยนะครับก็สวยงามดีนะครับมีคลิปเหน็บมีห่วงนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดใบมีดดูกันเลยนะครับสำหรับการเปิดใบมีดคารัมบิต FOX รุ่นนี้นะครับสามารถเปิดได้หลายวิธีนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับขออนุญาตเปิดแบบธรรมดาให้ก่อนนะครับคือการดึงออกมาได้เลยนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับเมื่อกางใบมีดนะครับเราก็จะได้พบกับมีดคารัมบิต FOX นะครับตัวนี้เป็นงานสำเนาที่สวยงามนะครับจับถนัดมือใบมีดทรงคารัมบิตเป็นโครงเล็บเหี่ยวสวยงามเลยนะครับน่าใช้งานน่าสะสมเลยนะครับก็จับถนัดมือดีนะครับมีการยิงเลเซอร์ยิงลายมานะครับมีห่วงมีคลิปเหน็บนะครับสามารถจับถนัดมือจะใช้งานต่อสู้ป้องกันตัวหรือใช้งานตัดกรีดหั่นปัดเฉือนทั่วไปก็สามารถใช้ได้นะครับจับถนัดสวยงามนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดของมีดคารัมบิต FOX รุ่นนี้กันนะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับความยาวใบมีดวัดตั้งแต่ส่วนปลายตรงนี้จนถึงสุดของใบมีดนี้นะครับอยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะครับความยาวด้ามนะครับวัดตั้งแต่ส่วนตรงนี้นะครับยาวจนถึงห่วงนี้เลยนะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะครับสันมีดนะครับหนาอยู่ที่สามมิลนะครับแล้วก็ไล่เดียวปลายนะครับเป็นมีดพกเล็กนะครับสันอาจจะไม่ได้หนามากนะครับความกว้างใบมีดนะครับวัดตั้งแต่ส่วนตรงนี้จนถึงตรงนี้ครับความกว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับระบบการล็อกนะครับเป็น liner lock นะครับ liner lock นะครับคือการที่มีเหล็กข้างกลางตรงนี้นะครับที่มาขัดใบมีดไว้นะครับไม่ให้ใบมีดพับลงมานะครับหากเวลาที่ต้องการจะพับเก็บใบมีดครับก็แค่ดันเหล็กตรงนี้นะครับไปด้านซ้ายมือนี่นะครับแล้วก็พับใบมีดลงมาเท่านี้ก็สามารถพับใบมีดได้แล้วนะครับเวลาจะเปิดก็เพียงแต่ดันออกไปแบบนี้นะครับในส่วนของตัวด้ามนะครับเป็นวัสดุพลาสติกสังเคราะห์นะครับและทำลายกันลื่นมานะครับมีการยิงน็อตตรงนี้มานะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับและส่วนห่วงพี่ๆก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับห่วงนี่มีความแข็งแรงมากครับยึดน็อตมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับและห่วงนะครับเป็นส่วนหนึ่งของใบมีดนะครับกันห่วงนี่ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับจับกระชับแน่นอนไม่หลุดมือแน่นอนนะครับผมและก็ยังมีคลิปเหน็บตรงนี้มาให้นะครับสามารถใช้เหน็บกับขอบกระเป๋ากางเกงขอบเสื้อเวทหรือขอบเป้ต่างๆได้นะครับสำหรับขนาดห่วงและด้ามของมีดคารัมบิตรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นขนาดมาตรฐานนะครับห่วงนะครับก็สามารถสอดนิ้วได้อย่างสบายนะครับไม่แน่นจนเกินไปนะครับโดยเป็นห่วงที่ขนาดไซส์มาตรฐานเลยนะครับในส่วนของด้ามนะครับจะเป็นมีดไซส์ฝรั่งนะครับจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับโดยลักษณะการจับผมนะครับมือค่อนข้างเล็กนะครับกำเข้าไปยังเหลืออีกหนึ่งข้อตรงนี้นะครับหากพี่ๆท่านใดมือใหญ่นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับสามารถจับได้อย่างถนัดแน่นอนครับคนมือเล็กอย่างผมก็สามารถใช้ได้นะครับก็จับถนัดดีนะครับ ในส่วนของตัวใบมีดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการยิงเลเซอร์อะไรฟอนต์อ่านว่าคารัมบิดนะครับ ในส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมีการยิงเลเซอร์มาครับว่า FOX Knife นะครับว่าเป็นคารัมบิดของยี่ห้อ FOX นั่นเองนะครับ ในส่วนการเปิดใบมีดนะครับทำได้หลายวิธีเลยเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูกันนะครับ
สำหรับวิธีการเปิดมีดคารัมบิด FOX ตัวนี้นะครับสามารถเปิดสามารถทำได้หลายวิธีนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับวิธี basic ง่ายๆเลยนะครับสำหรับการเปิดนะครับเพื่อความปลอดภัยที่สุดนะครับสามารถเปิดได้ด้วยสองมือแบบนี้ครับดึงใบมีดออกมาและกางล็อกแบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับจะจับแบบ grip ธรรมดาแบบนี้นะครับหรือจะจับแบบ reverse grip โดยการใช้นิ้วชี้แหย่เข้าไปในรูล็อกอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับวิธีที่สองในการเปิดนะครับคือจับและใช้นิ้วโป้งนะครับดันที่รูนี้เปิดออกมาแบบนี้นะครับ อ่า ได้เหมือนกันนะครับมีดก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับวิธีต่อไปนะครับเป็นวิธีที่ส่วนตัวผมเองนะครับค่อนข้างถนัดนะครับคือการใช้นิ้วชี้นะครับแหย่เข้าไปในรูนี้นะครับและใช้นิ้วก้อยนะครับเคลียร์สะบัดรูตรงนี้ให้เปิดเล็กน้อยนะครับแบบนี้นะครับและเหวี่ยงมีดไปข้างหน้านะครับเพื่อให้มีดกางออกมาเต็มที่อย่างนี้นะครับ ดีดไปเล็กน้อยอย่างนี้นะครับพอมีดออกแล้วเหวี่ยงไปข้างหน้านะครับแบบนี้แล้ววนกลับมานะครับแบบนี้ก็ใช่เช่นกันนะครับแต่วิธีนี้ต้องฝึกให้ชำนาญนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้นิ้วก้อยนะครับเกี่ยวที่รูนะครับให้มีดกางออกแต่เพียงเล็กน้อยนะครับแบบนี้นะครับและเหวี่ยงตัวมีดไปข้างหน้าเพื่อให้มีดกางออกเต็มที่แบบนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับและเหวี่ยงกลับมานะครับเพื่อเข้ากริปมือนะครับและวิธีสุดท้ายนะครับที่ใช้ในการเปิดใบมีดครับคือการใช้เวฟเกาะเกี่ยวนี้นะครับเกาะเกี่ยวกับขอบกางเกงแล้วเปิดนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับการใช้เวฟเหมือนกับการใช้เวฟมีดพับทั่วไปเลยนะครับเราจะใส่มีดพับนะครับไว้ในกระเป๋ากางเกงอย่างนี้นะครับแต่ใส่ให้ลักษณะที่ห่วงนะครับโผล่ออกมาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เรานะครับจับห่วงเกี่ยวได้นะครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับดึงมีดออกมาลักษณะนี้นะครับให้ดึงให้ชิดขอบกระเป๋ากางเกงนะครับและดึงให้เวฟครับเกาะเกี่ยวกับขอบกระเป๋ากางเกงแบบนี้นะครับดึงออกมาเราจะพร้อมใช้งานทันทีนะครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับเราก็พร้อมใช้งานทันทีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ห่วงนะครับห่วงห่วงนิ้วนะครับโผล่ขึ้นมาแล้วเราจับคลิปได้นะครับจับให้มั่นคงนะครับลักษณะนี้นะครับและดึงนะครับให้ตึงกับขอบกระเป๋ากางเกงนะครับและดึงให้ส่วนเวฟครับเกาะเกี่ยวกับขอบกระเป๋ากางเกงแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับการพกในอีกลักษณะหนึ่งนะครับจะเป็นการพกแบบคว่ำนะครับโดยการที่เราจะคว่ำมีดลงไปแบบนี้ในกระเป๋ากางเกงนะครับแล้วเราก็จะใช้เวฟในการเกาะเกี่ยวขอบกางเกงในการเปิดเช่นกันนะครับแบบนี้นะครับ นำมีดคารัมบิดนะครับใส่กระเป๋ากางเกงไปเลยนะครับคลิปเหน็บครับเหน็บไว้ที่ขอบกระเป๋ากางเกงแบบนี้นะครับ หากเวลาต้องการจะใช้นะครับหรือเผชิญเหตุนะครับให้ใช้นิ้วก้อยนะครับใส่ไปในรูของมีดคารัมบิดตัวนี้นะครับและนิ้วทั้งสามนี้นะครับวางไว้ที่คลิปเหน็บนะครับวางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่นิ้วจะได้ไม่ขวางทางใบมีดตอนเปิดนะครับจากนั้นนะครับให้ออกแรงดึงนะครับให้เวฟนะครับไปเกาะเกี่ยวกับสันขอบกางเกงบริเวณนี้นะครับตะเข็บกางเกงบริเวณนี้นะครับทำให้มีดกางออกมาแบบนี้นะครับนิ้วก้อยนะครับใส่เข้าไปครับนิ้วสามวางไว้นะครับหนึ่ง สอง สามอ่า พร้อมใช้งานได้ในทันทีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ นิ้วก้อยนะครับเกี่ยวเข้าไปที่รูมีดเลยนะครับนิ้วทั้งสามวางไว้ที่คลิปเหน็บนะครับจากนั้นดึงออกแรงดึงนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่าแบบนี้พร้อมใช้งานได้ในทันทีเลยนะครับ สำหรับการเปิดมีดก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมแนะนำพี่ๆสามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดคารัมบิต FOX รุ่นนี้กันเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดคารัมบิต FOX รุ่นนี้ดูกันเลยนะครับ ว่าความคมจะคมแค่ไหนนะครับ จะลองจิกเกี่ยวและลากผ่านกระดาษดูกันนะครับคือโดยปกติแล้วนะครับมีดคารัมบิตเราจะไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนนี้ปาดกรีดกระดาษเป็นเหมือนมีดทั่วไปเท่าไหร่นะครับ โดยธรรมชาติของมีดคารัมบิตแล้วนะครับ เราจะใช้ในการจิกเกี่ยวและลากผ่านนะครับ เดี๋ยวทดสอบดูกันเลยนะครับ เวลาไปทดสอบต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ โอเคเลยนะครับสำหรับแผลนะครับ จิกเกี่ยวและลากผ่านทำได้ดีเลยนะครับ นี่นะครับ อีกทีนึงนะครับ โอ้ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับการจิกเกี่ยวและลากผ่านของมีด FOX คารัมบิตรุ่นนี้นะครับ โอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับเกี่ยวกับมีด FOX คารัมบิตเล่มนี้นะครับ มีดเล่มนี้นะเหมาะกับใครจริงๆก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับ เป็นสายมีดพับ เป็นสายมีดต่อสู้ มีดคารัมบิต มีดทางยุทธวิธีนะครับ ก็เหมาะสมได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ ตัวนี้เป็นงานสำเนานะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ จะซื้อเอาไว้ใช้ฝึกซ้อม ซื้อไว้ป้องกันตัวอะไรต่างๆนี้นะครับ ก็เหมาะสมเลยนะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับ อยากเป็นสายสะสมอะไรต่างๆ ก็สามารถสะสมได้นะครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามจับถนัดมือแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดเลยนะครับ สวัสดีครับ